คุณป้าลองเล่าเรื่องที่คุณป้าเจอมาให้ผมฟังนิดนึงว่าคุณป้าเจออะไรมาบ้างครับ
เจอแต่เรื่องร้ายๆไม่มีเรื่องดีวันๆนะ
คุณป้าช่วยเล่านิดนึงว่าสิ่งที่คุณป้าเจอมามีอะไรบ้าง ครับ
ก็เย็นกลับบ้านก็ เจอลูก เหมือนจะเข้ามากระย่ำมาอะไรเราพอเรานอนสัก3 ทุ่มไปแล้วก็ เอาละมาจะกิดขามั่งมาจับตรงนู้นตรงนี้มั่งเราก็สะดุ้ง ตื่นขึ้นนั่งก็ เข้ามาแล้ว เราก็บอกให้มองหน้าเราสิแม่ใช่เปล่าไม่พูดตบหัวเลย
ตบเลย
ตบเลยข้างเนี้ยโดนประจำจนมันบวมไปข้างเลยเนาะ ที่ตึกเขาจะถามเลยว่ายายหน้าเป็นอะไรทำไมมันบวมอยู่ข้างเดียว เราก็บอกว่า หมามันกัด แล้วก็พูดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไม่เคยเดินลงมาข้างล่างนะเสาร์อาทิตย์อยู่ทำงานก็เก็บทำความสะอาดบ้านนะไม่เคยลงมาข้างล่างเลยกลัวน้ำตาจะไหลทนไม่ไหว จะระบายใครฟังก็ไม่ได้เขาก็ดูถูกแต่ก็มีบางคนที่เขารู้เขาก็
อืม
เฮ้ยมากินต้มตำกันมาอย่างงู้นอย่างนี้โทรไปหาเอกเดี๋ยวโทรให้บอกไม่ต้องโทรไปก็แค่นั้นนะ หนูลงโทรแล้วปีใหม่ 4-5 ครั้งแล้วเขาไม่เคยรับสายหนูเลยโทรศัพท์อย่างนี้เขาไม่เอา
ครับ แล้วคุณป้าโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรยังไงบ้างคุณป้าช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ทำร้ายร่างกายก็
ครับ
มาจับตามเนื้อตามตัวก่อนก็เคยขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
ครับ
จับขึ้นมาเรื่อยๆบางทีก็ พอเรา
ทำท่าทางให้ผมดูได้เลยนะครับเขาทำยังไงบ้างนะครับ
ทำนอนรอจังหวะ
ก็คือหมายถึงว่าแบบปิด
ทำเหมือนอย่างที่จะทำแบบผัวเมียเขาทำกันนะ
หมายถึงว่าปิดปาก บีบคอ
ปิดปากบีบคอตีนเหยียบหน้าอก
ครับ
วันนี้ แล้วก็ ถ้าเราทำจะขึ้นมาได้เขาก็ขึ้นมาแต่ว่า เขาทำไม่ได้นะทำไม่ได้เราก็ดิ้นเราก็พลิกเราก็ยอมเจ็บตัวพอมัน ทำนอนเฉยๆมันใจอ่อนพอใจอ่อนพอมันลุกไปถอนเกงเราก็พวดออกมันก็ดึงแขนข้างนี้ข้างขวานี่
อ๋อครับแล้วที่คุณป้าบอกว่าตรงนี้ที่คุณป้ามีโดนแผลนี่คือโดนแผลอะไรบ้างนะครับคุณป้า
โดนแผลเนี่ยเราแผลที่สายไฟเนี่ยที่เขาลอกสายไฟอะแล้วมันสะบัดไง มันกำเนี่ยเราแถวเนี้ยกำเนี่ย
อ๋อ ครับ
นั้นนะ
อื
วันนี้ก็เมื่อคืนเนี่ยละเมื่อคืนวัน
ม
ที่อาทิตย์นะ หมดนะเนื้อตัว
ครับแล้วเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นมานานเนี่ยคุณป้า
ขึ้นตั้งแต่เขามา กลับมาจาก ไปอยู่กับพ่อเขาแล้ว
ประมาณช่วงไหนนะครับคุณป้า
ช่วงจะไปปลายเดือนรู้สึกมันจะใกล้จะ สงกะไอ้ลอยกระทงอะ
ลอยกระทงก็คือประมาณเดือน11ปีที่แล้วอย่างนี้เหรอครับ
กระทงก็เสีย ลอยกระทงอย่างเงี้ยละก็กลับมาจากพ่อเขาแล้วก็
ครับ อืม
มาก็กินเหล้าก็นั่นนิสัยก็เริ่มไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย
คือลูกชายคุณป้านี่มีเหมือนกับมีเสพยามีอะไรแบบนี้ด้วยไหมครับ
มี
อืมแล้วคุณป้าเล่านิดนึงไหมครับเขาเสพอะไรยังไงบ้างครับ
แล้วเขากลับ ก็เขาเข้าไปในห้องน้ำมาแล้วพอเขาเปิดตะบอกเราก็ไปยืนฟังในเสียงมันแชะแชะไปแชะกันนะ
ครับ
เราเคยได้ยินนะ พอเรา ออกมาเหมือนเขาก็เปิดประตูออกมาแล้วก็หันกลับไปกลิ่นมันมาเลย
ครับ
มันหอมหอมมันหวานนะกลิ่นในพวกเนี้ย
ครับ
เราก็มองหน้ามันไม่ต้องมามองไม่ต้องมารู้เขาว่าอย่างนี้